คำเตือนอย่าเพิ่งรำคาญกันนะดูก่อนนะอย่าเพิ่งรำคาญฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เต้าป้าสายอินดี้อู้อินดี้ไปอินดี้ทุกวันนี้นะ โอเคนะฮะรู้เรื่องนะ
สวัสดีค่ะ พบกับต้าวป้าสายอินดี้วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน หลงคาเฟ่จ้า มาคนเดียวไม่หลงไม่รู้แต่รู้ตอนนี้อยู่ในหลงคาเฟ่ ร้านหลงคาเฟ่นะคะ เป็นร้านที่มีบรรยากาศสไตล์แบบจีนๆ มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุมแนวศิลปะแบบ art ค่ะ เราเข้ามาดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ จัดตกแต่งมุมสไตล์แบบจีนๆ เหมือนเราหลงอยู่ในประเทศจีนกันเลย ยิ่งมุมนี้นะคะ เป็นมุมแบบสาวจีนใส่ชุดกี่เพ้าบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ อาหารบอกเลยว่าอร่อยนะคะ ขนมอร่อยมากนะคะ วันนี้เต้าป้าสั่งสตรอเบอรี่โซดาแล้วก็บานอฟฟี่นะคะ อร่อยละมุนนะคะเรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันต่อดีกว่าค่ะ สำหรับสายเซลฟี่บอกเลยไม่ควรพลาดมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็สวยทุกมุมถ่ายรูปออกมาเหมือนเราหลุดอยู่ในประเทศจีนกันเลย อันนี้ก็ถ่ายกันเองนะคะ วันนี้เต้าป้ามาพร้อมกับไม้เซลฟี่คู่ใจ ไปคนเดียวเที่ยวคนเดียว แล้วก็กินคนเดียวไม่เผื่อใครจ้ารอบนะคะ วันนี้เต้าป้าไปนะคะ คนค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ก็สนุกกับการถ่ายภาพนะคะ เดี๋ยวเต้าป้าจะมาเก็บบรรยากาศแล้วก็โชว์ภาพสวยๆที่ไปถ่ายมาค่ะ บางทีการเที่ยวคนเดียวเราก็มองเห็นได้อีกหลายมุมนะคะ เราก็จะเห็นว่าการที่เราไปเที่ยวคนเดียว เราก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครคบนะ ก็มีคนคบแต่ในเมื่อเวลาไม่มีให้ตรงกัน เราก็สามารถเที่ยวคนเดียวได้ค่ะ เที่ยวคนเดียวเราสามารถคิดอะไรได้หลายอย่าง เราเห็นมุมหลายๆคนที่เข้ามาเป็นคู่ มุมหลายคนที่เข้ามากับเพื่อน แล้วก็มุมหลายคนที่เขาก็มาคนเดียวเหมือนกับเต้าป้าแบบนี้ละค่ะ บางวันที่เราเจอปัญหา บางวันที่เราเครียด นี่คือสิ่งที่ทำให้เต้าป้าหายเครียดค่ะ ความสุขที่อยู่ในคาเฟ่เล็กๆ ความสุขอยู่กับตัวเอง แล้วก็ความสุขที่เห็นใครหลายๆคนมาถ่ายรูปเซลฟี่ มาเป็นคู่ มาเป็นครอบครัว ความสุขที่เห็นรอยยิ้ม ของทุกๆคนค่ะ เวลาของคนเรามันเท่ากันหมดละค่ะ แต่เราจะใช้มันให้เป็นแบบไหน แต่วันนี้เต้าป้าใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เต้าป้ามีความสุขมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแบบเต้าป้านะคะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวร้านหลงคาเฟ่นะคะ ร้านหลงคาเฟ่อยู่ที่ถนนพุทธบูชาเลียบฝั่งแม่น้ำน่านนะคะ เดินทางผ่านหน้าวัดใหญ่มานะคะ มาเที่ยวมาเก็บรูปกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เต้าป้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ